ครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาดูดนะครับ มาดูดน้ำใส่หญ้าขนนะครับ นี่ครับ ดูดให้ท่วมแบบนี้เลยนะครับ หญ้าขนนี่ทนน้ำท่วมมากๆนะฮะ ทนแล้งด้วยนะครับ เสียงลมอาจจะมีเข้าไปบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่โล่งนะฮะ ก็พามาดูกันนะครับ นี่ครับ ดูดน้ำใส่อย่างนี้เลยนะครับ นั่นก็มีคลองไส้ไก่นะครับ เข้ามานะครับ ก็จะมีแล้วก็เจาะน้ำนะครับ เปิดใส่บ่อเลยนะครับ แล้วก็ดูดน้ำใส่หญ้าขนแบบนี้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาจะบ่ายโมงแล้วนะครับ ที่เห็นนี่เป็นหญ้าขนล้วนๆเลยนะครับ ก็มาดูนะครับการให้น้ำนะฮะ การให้น้ำขึ้นน้ำหญ้าขนนะครับ มันมีหลายวิธีนะครับ แต่วิธีนี้ก็คือว่าจะจะดีมากแล้วก็อยู่แบบหญ้าได้ถึงน้ำมากๆนะครับ อีกวิธีก็จะเป็นพวกสปริงเกอร์อะไรเงี้ยครับ นี่ครับ ที่เห็นนี่เป็นหญ้าขนทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ หญ้าขนทนน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ทนแล้งนะครับ ให้ดูกันนะครับ ให้น้ำอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเขาจะตายนะครับ เดี๋ยวพอน้ำได้ที่แล้วก็จะหยุดหยุดการให้น้ำเดี๋ยวน้ำก็จะซึมลงไปนะครับ แล้วก็หญ้าขนก็จะแตกนะครับ ตามด้วยปุ๋ยยูเรียก็ได้นะครับ นี่ครับ เป็นหญ้าขนทั้งหมดนะครับ โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ โชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่กดติดตามนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็โอเคมาดูนะครับ การให้น้ำหญ้าขนนะครับ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ